หนึ่งแสนนะครับแปดหมื่นนะครับสามพันบาทนะครับสำหรับบนโตนี้นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอโรงงานน้ำดื่มนะครับ JR นะครับผลไม้นะครับปิดไปแล้วนะครับทั้งหมดบนโตนี้เลยนะครับก้อนนี้นะครับเพื่อนก้อนนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับแล like ้วก <Deep? S 1> ็แบงค์โบราณแบบนี้นะครับแบงค์โบราณแบบนี้แล้วก็แบงค์นะครับยกแหนบนะครับแบบนี้เลยนะครับยกแหนบนะครับโบราณนะครับแล้วก็แบงค์สิบาทโทมวัดโบราณแบบนี้นะครับหายากเอามากๆเลยนะครับแล้วก็แบงค์สิบาทนะครับหลังวัดนะครับยกแหนบร้อยใบเรียงเลขนะครับร้อยใบนะครับเรียงเลขนะครับตามด้วยนะครับตามด้วยนะครับนี่นะครับสวยๆโบราณนะครับกระดาษสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็แบงค์นี้นะคะแบงค์ห้าสิบาทนะครับลายน้ําสมเด็จย่านะครับเป็นแบงค์ที่หายากที่สุดเลยครับตามด้วยแบงค์บาทอักษรแดงนะครับแบงค์บาทอักษรแดงลายน้าผ่านพัทธมนูนครับลายน้ําผ่านพัทธมนูนนะครับโอ้ยหายากมากๆเลยนะครับ เป็นตัวหายากนะครับและก็ตามด้วยแบงค์นะครับ50บาทใบจัมโบ้ยักษ์แบบนี้นะครับจะใหญ่กว่านะครับจะใหญ่กว่าแบงค์50ธรรมดาถึงประมาณ3เท่าเลยนะครับจะใหญ่กว่านะครับเป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับแล้วก็หายากสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับต้องทักถามก่อนนะครับตอนนี้นะครับมีของนะครับมีบ้างแล้วก็ไม่มีบ้างนะครับแล้วก็นี่ครับแบงค์สิบบาทยกก้อนแบบนี้นะครับโบราณนะครับหายากสุดๆเลยนะครับเพื่อน อีก2วันนะครับอีก2วันนะครับ